สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About M วันนี้เรากลับมากับเจ้านี้อีกแล้ว กระดาษเทสน้ำหอม ซึ่งน้ำหอมที่เราจะเอามารีวิววันนี้เนี่ยจะเป็น 5 กลิ่นจาก MINISO เหมือนกันนะ ซึ่งเราก็คิดคิดคิดแล้วก็คัดคัดมาว่ามี 5 กลิ่นไหนบ้างที่เราจะเอามารีวิวนี้ ก็เลยได้เป็น 5 กลิ่นน้ำหอมสีชมพูจากร้าน MINISO นี่นะ เห็นปะใส่เสื้อสีชมพูแน่นอนเราต้องรีวิวน้ำหอมสีชมพูจะมาสีฟงสีฟ้าสีเขียวสีอะไรไม่ได้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า 5 ตัวที่เราคัดมานั้นมีตัวอะไรกันบ้าง ตัวแรกก็คือตัวนี้เลย Romantic Pink Sakura นะ ก็จะเป็นขนาด 45 ml ราคา 199 บาท เดี๋ยวเราให้ดูขวดก่อน ขวดเขาก็จะเป็นสีชมพูออกนวลๆนะ แล้วก็คาดด้วยตัวสี Pink Gold นี่ตัวนี้ ตัวหนังสือก็จะสกรีนด้วยตัว Pink Gold หมดเลย แล้วก็มีปั๊มเป็นรูปดอกซากุระ จางๆอย่างนี้ สีขาวๆตามมุม เดี๋ยวเรามาดูตัวโน้ตกัน ตัวนี้เนี่ย ตัว top ของเขาเนี่ยจะเป็นแตงโม น้ำทะเล ผักชี แล้วก็ไฮยาซิน คือตัว top ค่อนข้างจะแปลกนะ แปลกตั้งแต่ตัวแตงโมละ ปกติเราจะเห็นน้ำหอมที่เป็นกลิ่น fruity ตระกูลเบอร์รี่หรือส้ม แต่เพิ่งเคยเห็นนี่แหละที่เป็นตัวแตงโม ส่วนตัวที่ 2 ก็เป็นน้ำทะเลโอเคก่อนอันนี้มันก็จะมี sea salt หรืออะไรมาบ้างแล้ว อีกตัวหนึ่งที่เราค่อนข้างจะแปลกใจก็คือตัวผักชี นี่ไม่ใช่เป็นการรีวิวน้ำหอม อีกแบรนด์หนึ่งเนาะที่เขาเอากลิ่นของไทยๆอะไรมา แต่เนี้ยเป็นแบรนด์ MINISO ซึ่งก็แปลกใจเหมือนกันที่เขาเอาผักชีเข้ามา แล้วก็กลิ่นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวไฮยาซินดอกไม้ที่เป็นตัวแบบเป็นช่อๆดอกไม้ที่อยู่แบบเป็นพุ่มติดดินอะเนาะอะไรแบบนั้น ส่วนตัวกลิ่น middle เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวกุหลาบมะลิ แล้วก็ฟรีเซียก็แน่นอนเป็น floral เลย ตัวสุดท้ายตัว dry down เนี่ยเขาก็จะเป็นพีชกับมัสก็จะเป็นไปในทางของ fruity บวกกับทาง woody กลิ่นค่อนข้างจะหลากหลายเนาะมีเกือบทุกโน้ตเลย เดี๋ยวเราให้ดูตัวขวดกันว่าตัวขวดเนี่ยจะ relate กับตัวกลิ่นที่เขาบอกไหมนี่ น้ำหอมสีชมพูก็ ต้องเป็นแบบนี้เนาะน้ำเขาก็จะเป็นสีชมพูเลย แล้วก็ตัวขวดเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวที่เป็นคริสตัลซีรีส์นะหรือตัว 3 ดอกก่อนอันนี้ก็คือจะเป็นเหลี่ยมๆที่เขามีการเหมือนกับเจียระไนเนี่ยประมาณอย่างนี้ แล้วก็ตัวฝาเนี่ยก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้สวยเลยแหละ ไปเดี๋ยวเราไปดมกลิ่น ตัวนี้กัน ไหน ดมหน่อยสิ กลิ่นเนี่ยจะละเอียดขนาดนั้นไหม โอ้ แสบจมูกมาก เหมือนหนักแอลกอฮอล์ไปหน่อยกลิ่นมันออกแนวเหมือนแอลกอฮอล์ขวดสีฟ้าๆอะไรแบบนั้นนะ เดี๋ยวสะบัดก่อน โอเค พอกลิ่นแอลกอฮอล์มันจางลงเนาะ ก็เริ่มได้กลิ่น ของพวก floral อะไรแบบนั้นละแต่เป็น floral ที่ ระบุไม่ได้ว่ามันเป็นดอกอะไรโดยเฉพาะคือมันเป็นอวนๆของหมู่มวลดอกไม้อะไรแบบนั้นอะ พอ กลิ่นมันเริ่มจางลงจางลง กลิ่น floral มันก็ยังอยู่นะแต่ว่ามันจะมีความเปรี้ยว ความหวานโผล่ขึ้นมา โอเค คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละกลิ่นก็ ประมาณนั้นแหละ fruity นิดนึงแต่แบบนิดมากออกไปทาง floral ตามสีเขามากกว่า โอเคกลิ่นนี้นะกลิ่นเปิดไม่โอเคเลยคือมันจะมีความเป็นแอลกอฮอล์มากเกินไปเพราะฉะนั้นก็คือแนะนำว่าพอฉีดปุ๊บให้สะบัดสะบัดหรือว่ารอสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยดมดีกว่าแล้วส่วนตัวกลิ่นเนี่ยก็ไม่ได้มีความไปในทางว่าแตงโมผักชีอะไรตามที่เขาสาธยายมาเลยมันจะมีความไปในทางแบบ floral floral ซึ่งอีตัว floral เนี่ยมันก็ไม่ได้จะชัดเจนว่ามันเป็นดอกซากุระหรือดอกบ๊วยตามชื่อของเขาแต่มัน floral ประมาณไหนมันก็จะมีความหวานหวานอมเปรี้ยวแหววแหววนิดนึงอะไรแบบนั้นอะ คือ ก็เอาเป็นว่าหอมแต่นิดนึง ไปดูตัวอื่นกันดีกว่า กลิ่นต่อไป Miss Modern นะอันนี้ก็จะขนาด 30 ml ราคา 199 บาทเหมือนกันอันนี้เนี่ยตัวกล่องก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็ตีกรอบด้วยสีทอง ด้านหน้าก็จะคาดสีดำแล้วก็มีรูปโบนี้นะคิดว่ากล่องนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยเห็นอยู่เดี๋ยวเรามาดูตัวโน้ตของเขากันตัว top เนี่ยก็จะมี citrus แอปเปิลนะก็จะออกไปในทางของ ตี้พอกลิ่นกลางเนี่ยเขาจะมีความเป็น woody กับตัว amber ต่อไปกลิ่นปลายเนี่ยก็จะเป็นกลิ่น oakmoss แล้วก็มัสคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะ lean ไปในทางของตัว woody อะไรที่มันแบบอึบๆหนักๆแบบนั้นนะมาเดี๋ยวเรามาดูตัวขวดกัน นี่ตัวขวดของเขาก็ถึงแม้ว่าน้ำเนี่ยจะเป็นสีชมพูแต่เขาก็จะผูกโบสีดำนะแล้วก็ติดเป็นตัวอย่างเงี้ยสีทองทองเอาไว้ข้างบนเลยมันก็ดูมีความน่ารักแต่ก็หรูๆแบบประมาณว่าลูกคุณหนูอะไรประมาณนั้น อันนี้ตอนปิดเปิดขวดเนี่ยระวังนิดนึงนะฝาเขาเป็นสี่เหลี่ยมแบบลูกเต๋าเลยอ่ะก็ค่อนข้างที่จะเจ็บมือหน่อย มาเดี๋ยวเรามาดมกลิ่น โอเค มีความ ซ่าแบบบางๆ เปรี้ยว แบบจางๆแล้วก็ ตัว top เนี่ยกลิ่นต้นเนี่ย จะมีความหวานตามมาตอนท้ายๆ กลิ่นกลางเนี่ย มันค่อนข้างจะระบุยากนะ มันเพราะว่ากลิ่นมันจางเร็วมากเลยแต่ก็ มีความเป็นไม้ๆอยู่มันไม่ได้ไม้แบบว่า ไม้แบบไม้หน้าสามหรือขอนไม้ที่ฟาดปักอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นไม้แบบ ให้เรารู้สึกเหมือนเราเดินผ่านป่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ พอกลิ่นปลายนะกลิ่นมันก็แบบจางจางจางจะไม่รู้จะวิเคราะห์อะไรละ แต่ก็มันก็มีความเป็นไม้ๆหลงเหลืออยู่นิดหน่อยเหมือนกัน โอเคกลิ่นนี้เราไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะคือกลิ่นมันเหมือนผีหลอกอ่ะมันมาแบบมาเร็วแล้วก็ไปเร็วคือกลิ่นมันจางมากแล้วมันก็เด่นเฉพาะกลิ่นเปิดที่มันมีมิติ ความหวานความซ่าความเปรี้ยวอะไรนิดนึงตรงนั้นแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยกลิ่นมันก็บุ้ม หายไปเลย อันนี้199 บาทเหมือนจะสวยแต่รูปจูบไม่หอมเนาะไม่ค่อยเท่าไหร่ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า กลิ่นต่อไปกลิ่นที่3 Fipret Perfume นะก็ตัวนี้เนี่ยตัวกล่องเขาก็จะเป็นสีชมพูครีมครีมเหมือนกันแล้วก็จะมีสีขาวแปะอยู่ตรงนี้นิดนึงแล้วก็จะมีรูปขวดของเขา ตัวนี้เนี่ยจะขนาด 30 ml ราคา 199 บาทเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูตัวโน้ตกันตัวโน้ตเนี่ยเดี๋ยวขออ่านนิดนึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะตัวโน้ตเขาก็จะมีเปิดด้วยมะกรูด แอปเปิล blackcurrant แล้วก็แพรก็จะมีไปในทางของ citrus บวกกับไปในทางของ fruity ตัวกลิ่น middle เนี่ยก็จะเป็นมะลิ โบตันแล้วก็ลิลลี่ก็จะเป็นไปในทางของ floral ชัดๆเลยกลิ่นกลางต่อไปกลิ่น dry ตัว dry เนี่ยก็จะมีความเป็น musk cedar แล้วก็อัมพันก็คือออกไปในหมวดของ woody แปลว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยมาทั้งหมด 3-4 โทนเลยนะในกลิ่นเดียวกันโอ้น่าสนใจดีมาเดี๋ยวเรามาดูขวด นี่ ตัวขวดของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะมันไม่เชิงรูปหัวใจมันเป็นรูปเหมือนประมาณหยดน้ำแล้วก็มีความบิดบิดลูกเล่นบิดบิดอย่างเงี้ย แล้วก็ตัว ฝาเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเงินเงินแล้วก็เป็นพลาสติกแล้วก็จะมีหัวใจเจียระไนอยู่ด้านบนอย่างนี้นะแต่ต้องระวังเราคิดว่าตรงนี้มันบอบบางมากเลยถ้าหยิบหรือจับไม่ดีเนี่ยหักคามือได้เหมือนกันแล้วก็จะมีสกรีนคำว่า Fipret อยู่ตรงนี้นะเป็นสีเงินเงินอยู่ที่ขวด ไปเดี๋ยวเราไปดมกลิ่นกัน เสียวฝาจะหักเหลือเกิน อ่ะปิดไว้เท่านี้ก่อน กลิ่นฉุนฉุนซ่าซ่ามาอีกแล้ว แต่มีความ หอม แล้วก็หวาน ตามเข้ามานะ เราว่ามีความ เค็มๆแบบบวยนิดๆติดมาด้วยเหมือนกัน กลิ่นกลางเนี่ยความหวานชัดเจนขึ้นเหมือนเรานั่งดม พวกไซรัป หรือน้ำเชื่อมเข้มข้นอะไรแบบนั้นนะที่มันสีแบบใสๆอ่ะ กลิ่นปลายเนี่ยพอความหวานตรงนั้นมันเริ่มลดลงกลิ่น fruity กลิ่นอะไรก็เริ่มทำงานแล้วนะมีความเปรี้ยวอมหวานแล้วก็มีความ เย็นๆซ่าๆตามเข้ามาในตอนท้าย กลิ่นนี้เนี่ย ถือว่าทำดีมากนะคือแม้ว่ากลิ่นเปิดเขาเนี่ยจะเหมือนกับตัว Miss Model เมื่อกี้แต่ว่ามิติกลิ่นอะไรของเขาเนี่ยจะทำดีมากคือมันจะมีความเป็น fruity หน่อยๆมีความหวานแบบขนมขนมชวนหิวอะไรแบบนั้นนะแต่พอมันผ่านไปสักพักหนึ่งกลิ่นตัว dry เนี่ยมันจะมีความเป็นไม้ๆแน่นๆเย็นๆแบบสกัดดาวรุ่งออกมาคือเขาไม่ให้2กลิ่นแรกเนี่ยมันทำงานจนแบบหลงระเริงเขาก็จะมีความเป็นไม้เนี่ยเหมือนเอาไม้หน้าสามเนี่ยมาฟาดปากปากอี2กลิ่นนั้นนะ แล้วก็ทำงานแล้วก็ควบคุมอี2ตัวนั้นนะให้กลิ่นมันมีความกลมกล่อมมากขึ้นโอ้กลิ่นนี้ถึงแม้ว่าสีจะไม่เท่าไหร่นะแต่มิติกลิ่นเนี่ยใช้ได้เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกัน ตัวต่อไป Pink Love นี่ก็กล่องสีชมพูเหมือนกันนะตัวนี้เนี่ยขนาด 100 ml ราคา 289 บาทตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนูดๆคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยตัวฟิปเป็ดแต่ของเขาเนี่ยจะมีเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ยสีชมพูแล้วก็ตีกรอบด้วยสี pink gold อยู่ตรงกลางนะใหญ่แบบใหญ่เต็มกล่องมาเลยเดี๋ยวเราไปดูตัวโน้ตกันตัว top เนี่ยก็จะเป็นส้มอันนี้ไม่ใช่ citrus นะแต่เขาบอกเลยว่าเป็น orange แล้วก็ตามมาด้วยเกสรผึ้งตัว top มี2ตัวต่อไปตัว middle เนี่ยเขาก็จะมีดอกโบตันแล้วก็ดอกกุหลาบ ใหม่ละคล้ายๆกลิ่นเมื่อกี้เลย พอเป็นตัว dry down เนี่ยก็จะมีความเป็นวานิลาแล้วก็ตัวอัมพันก็จะมีความหวานๆแล้วก็เย็นๆอึบๆนะมาเดี๋ยวเรามาดูตัวขวดกัน นี่ตัวขวดโอ้โห บิ๊กบึ้มใหญ่อลังการ จะบอกว่าเป็นหัวใจก็ไม่เชิงว่าหัวใจจะบอกว่าเป็นแอปเปิลก็ ไม่ได้เชิงแอปเปิลเท่าไหร่แต่ก็เอาเป็นว่ามันสีชมพู สวยเลยแหละตัวนี้เราคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยเห็นที่ร้านบ่อยๆเนาะแล้วก็ตัวฝาเขาก็จะเป็นพลาสติกใสๆรูปโบอ่ะมาอีกแล้วเอสอาร์เอสอาร์อีกแล้วโอ้ยแสบหู ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดมกลิ่นกันเลยดีกว่า ขวดใหญ่จับถนัดมือมาก กลิ่นต้น มีความ หวานอมเปรี้ยว เราว่าคล้ายๆ ลูกอมฮาร์ทบีทอ่ะ โอเค แต่แอลกอฮอล์ฉุนไปนิดหนึ่ง พอกลิ่นกลางเนี่ยมันจะมีความเย็นๆเพิ่มเข้ามา แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นลูกอมฮาร์ทบีทตรงนั้นเท่าไหร่ กลิ่นปลายเนี่ยก็จะมีความเป็นลูกอมอยู่แต่ก็ไม่ได้หอมหรือว่าหวานเปรี้ยวแบบตอนกลิ่นเปิดเท่าไหร่ละพูดง่ายๆก็คือตัวกลิ่นเปิดกลิ่นกลางแล้วก็กลิ่นปลายเนี่ยก็คือมีความเป็นลูกอม ประมาณนั้นเลยทั้ง3กลิ่นกลิ่นนี้นะถึงแม้ว่าตัวโน้ตที่เขาระบุมาเนี่ยมันจะมีกลิ่นพวกส้ม เกสรผึ้งดอกโบตันกุหลาบวานิลาหรืออัมพันธ์ก็แล้วแต่แต่พอเราดมแล้วเนี่ยกลิ่นพวกนั้นเนี่ยมัน blend แล้วก็มันรวมกันจนเหมือนกับว่ามันแยกไม่ออกแล้วว่ากลิ่นอะไรเป็นกลิ่นอะไรพอมันรวมกันเนี่ยมันก็เลยเหมือนลูกอมเม็ดหนึ่งที่เราอมเข้าไปในปากแล้วเราก็จะได้กลิ่นอวนๆตัวนั้นนะอยู่ในปากอยู่ในจมูก ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะแต่ในแง่ของคนที่ชอบดมน้ำหอมอย่างเรานะเรารู้สึกว่ามิติกลิ่นมันค่อนข้างจะแบนจนเกินไปคือกลิ่นมันแยกไม่ออกอะไรเลยหอมก็หอมในระดับหนึ่งหอมในระดับที่ใช้งานได้ ประมาณนั้น ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นตัว Tender Carnival นะก็จะเป็นตัวกล่องสีชมพู แล้วก็จะเขียน นี่ตรงกลางว่า Tender Lady Carnival แล้วก็จะตีกรอบสีเงินเงินรอบๆตัวกล่องตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็น EDT ก็คือไม่ได้เป็นตัว Eau de Perfume เหมือนตัวอื่นๆเขาขนาด 50 ml ราคา 199 บาทโน้ตเนิร์ดก็ไม่ได้มีบอกอะไรเลยไปเดี๋ยวเราไปดูตัวขวดกันก่อนถ้าอย่างนั้น นี่ ตัวขวดเขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้นะก็คือขวดเขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยตัวฝาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่จะเป็นสีเงินเงินโอ้โหคมเหมือนกันเจ็บเลยล่ะถ้าโดน จับดีๆนะแล้วก็ตรงคอเนี่ยก็จะมีการผูกโบสีชมพูนิดๆตัวนี้เนี่ยเราก็คิดอยู่ตั้งนานว่าเอ๊ะจะเอามันเข้ามาอยู่ในหมวดน้ำหอมสีชมพูดีไหมเพราะว่าเราเห็นมันเป็นออกไปในทางสีม่วงๆอะนะแต่ก็ให้เป็นชมพูแล้วกันก็เป็นชมพูเข้มๆชมพูอมม่วงอะไรอย่างนั้นนะมาในเมื่อเขาไม่มีโน้ตบอกเดี๋ยวเรามาดมกลิ่นกันเลยว่ากลิ่นเขาเป็นยังไง หรูหราน้ำหอมกลิ่นนี้ กลิ่นต้นมีความ หอม เย็นๆ ลึกๆ แล้วก็ หวานแบบ มี detail นิดๆอ่ะคือเหมือนมันมีอะไรแฝงอยู่ในความหวานนี้ กลิ่นกลางเนี่ยความหวานมันจะเริ่มทำงานชัดเจนแล้วมันไม่ได้หวานแบบ หอมหอมหวานแบบขนมขนมอะไรแบบนั้นแต่มันจะไปในทางของ fruity ผสมกับ floral หน่อยๆนะ พอกลิ่นปลายเนี่ยความหอมเขามันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบ เชิงแป้งๆแล้วแต่ไม่ได้เป็นแป้งเด็กสีขาวๆนวลๆอะไรขนาดนั้นมันจะเป็นแป้งแบบ แป้งหอมแป้งที่เป็นกลิ่น floral อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเนี่ยเราชอบกลิ่นนี้นะคือถึงแม้ว่าตัวขวดแล้วก็ตัวสีเขาเนี่ยจะเป็นไปในทางแบบน่ากลัวน่ากลัวเหลี่ยมๆแล้วก็สีเข้มๆหน่อยแต่ตัวกลิ่นเขาเนี่ยมันจะมีความเหมือนกับเป็น floral ถ้าให้เรา อธิบายเนี่ยให้เห็นภาพเลยก็จะเป็นกลิ่นแบบกุหลาบมอญ ผสมกับตัวองุ่นอาจจะเป็นองุ่นดำอะไรแบบนั้นนะคือมันจะมีความเป็น fruity แต่เป็น fruity ที่ไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวจัด จะเป็น fruity ที่แบบมันมีความหวานละมุน แล้วก็หอมเหมือนอารมณ์แบบเรากัดองุ่นดำ ที่มันสีดำเลยอะฟึบแล้วก็ความหวานความฉ่ำความหอมตรงนั้นอ่ะมันซึมเข้ามาแล้วพอเราเคี้ยวไปได้สักพักเนี่ยไอความเป็น fruity ตรงนั้นอ่ะมันก็จะหอมหวนอบอวลอยู่ในปากโอ้ชอบจังกลิ่นนี้ ปิดท้ายดีนะเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันดีกว่าครบแล้วน้ำหอม MINISO สีชมพูทั้ง5กลิ่นมาเดี๋ยวเรามาดูทวนกันอีกทีว่ามีกลิ่นไหนกันบ้างก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น Miss Model f i p r e t นะแล้วก็ Pink Sakura ตัวนี้ Tender Carnival แล้วก็ตัว Pink Love ถ้าให้เราสรุปเนี่ยก็น้ำหอมทั้ง5ตัวมันก็มีความหอมแต่ระดับความหอมเนี่ยมันจะมากน้อยลดหลั่นกันไปนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมิติกลิ่นเนี่ยมันไม่ค่อยจะไปในทางเดียวกันกับโน้ตที่เขาบอกมาคือโน้ตเขาบอกเราแบบโอ้เด่นมากไอ้นั่นเด่นไอ้นี่เด่นมีนู่นมีนี่แต่พอดมเนี่ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ามี2กลิ่นนะที่เราชอบเป็นพิเศษเลยก็คือตัวนี้ Fipret ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีมิติกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อน ก็คือมันจะมีความเป็น fruity floral แต่ที่เราชอบที่สุดก็คือความเป็น woody ที่มันเข้า มาช่วยเหมือนมาสกัดแล้วก็มาควบคุมสถานการณ์ในตอนสุดท้ายมันทำให้กลิ่นเนี่ยดูดีมีมิติแล้วก็ดูแพงใช้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่น้ำหอมที่ราคา199 บาทอะตัวนี้เราชอบเลยอีกกลิ่นหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้ Tender Carnival ตัวนี้เนี่ย ยอมรับว่าตัวขวดเขาเนี่ยมองเผินๆมันก็น่ากลัวแล้วก็ดูแก่ไปนิดนึงแต่ว่าตัวกลิ่นเนี่ยเรา ชอบเป็นพิเศษ คือเราชอบในความที่เป็น floral แล้วก็เป็น floral ที่แบบจัดมาก เราคิดว่ามันน่าจะเป็นกุหลาบมอญถ้าให้เราเดาจากกลิ่นนะ แล้วก็เราชอบที่มันมีความเป็น fruity ที่มีความหวาน อย่างที่เราบอก เรารู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นกุหลาบมอญบวกกับองุ่นดำซึ่งเป็น2สิ่งที่เราชอบ และพอ2กลิ่นนี้มันมารวมกันเนี่ย แน่นอนกลิ่นมันจะหอมหวานชวนแบบชวนหลงไหลมาก ส่วนอีก3กลิ่นเนี่ยก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนชอบว่าใครชอบระดับไหนหรือว่ามีโน้ตโทนไหน แต่ตัวที่เราขอคอมเมนต์ไว้นิดนึงก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยราคา 289 บาท ซึ่งแพงกว่าคนอื่นเขามาก แล้วก็มิติกลิ่นก็ไม่ได้ดีสักขนาดนั้น ขวดก็ไม่ได้ว่าจะสวยกว่าเพื่อนนะ เอาเป็นว่าได้ที่มันใหญ่ประมาณนั้นเหมือนเน้นปริมาณไม่ค่อยเน้นคุณภาพเท่าไหร่ เรียกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ แล้วก็เราก็พยายามจัดหมวดหมู่เพื่อให้มันมารวมๆอยู่ด้วยกัน ก็อาจจะมีหอมบ้างไม่หอมบ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างไงก็ฝากเอาไว้ให้ทุกๆคนไปลองดมดูอีกทีนึงละกัน ก่อนที่จะซื้อเนาะ ช่วงนี้ก็คลายล็อกดาวน์ละ ก็สามารถไปที่ร้านได้อย่างคลิปก่อนแล้วก็พาไปชมร้านชมเคาน์เตอร์ว่ามันคึกคักอะไรประมาณไหนยังไงก็ฝาก คลิปนี้เอาไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย